มอบฮาชิ GRD ให้นะครับเดี๋ยวให้พี่ด้วย
ได้ครับ
เป็นกรดไหลย้อนก็กินดีนะอันนี้นะครับลดอาการจุกเสียดนะครับแล้วก็แน่นท้องขับลมได้ดีมากเลยผมพอเครียดเนี่ยมันจะปวดคอบ่าไหล่เนอะแล้วมันก็ทำให้มีลมขึ้น
อ๋อครับ
วันนี้พี่แนะนำฮะ GRD Plus ข้างในก็เป็นเม็ดสีเขียวแบบนี้ แบบนี้แบบนี้อ่ะพี่อ่ะกลับมานี่นะครับก็กินไปหนึ่งเม็ดอย่างนี้อย่างนี้อืมฮาชิ GRD Plus นะครับช่วยจุกเสียดแน่นท้องตึงคอบ่าไหล่ซึ่งมันจะทำให้เกิดจากอาการกรดไหลย้อนต่างๆนานาเนี่ยก็ทานนะขับลมได้ดีนะครับ กินซะหน่อยโอ้โหขับลมกระตุ้นการสร้างเยื่อเมือกโปรเทคในตัวกระเพาะของเราด้วยนะครับ GRD Plus จัดการเรื่องของเจ้ากรดไหลย้อนลองดูเลยครับอย่างน้อยเนี่ยได้เอาแก๊สออกมาเพื่อให้มันระบายออกไป
ทานเม็ดแรกเนี่ยสิบห้านาทีอะค่ะก็เป็นกลิ่นมิ้นท์แล้วก็รู้สึกว่าเรอแล้วก็โล่งแล้วพอทานไปสักอาทิตย์หนึ่งอะค่ะรู้สึกว่าไอ้ลมที่จุกคออะค่ะ มันค่อยๆหายค่อยๆหาย
การหายใจการจุกเสียดแน่นหน้าอก มันก็ลดลง
เราเรอได้ดีขึ้นนะคะ ออกมามีกลิ่นหอมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ หายใจได้ดีขึ้นโล่ง
GRD ยอดขายอันดับหนึ่งห้าปีซ้อน ครองตลาดกรดไหลย้อนเมืองไทย